สวัสดีค่ะ อาจารย์คะหนูชื่อนางสาวกรวีดุษฎีชัยคงนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ ID 5401496 นะคะ วันนี้หนูจะมานำเสนอสินค้าก็คือแคมปัสค่ะ แคมปัสนะคะ เป็นขนมอบกรอบเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ก็คุณภาพของมันก็อร่อยนะคะ เป็นขนมอบด้วยก็ แบบว่าถ้าเบื่อๆกินพวก มันฝรั่งทอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็อ้วนใช่ไหมคะ กินนี่มันก็แบบว่าเป็นขนมอบกรอบถึงแม้ว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตมันก็แบบว่า มันก็อร่อยอ่ะ มันก็คุณภาพมันก็ดีอ่ะ ไขมันมันก็ไม่มาก พวกคอเลสเตอรอลมันก็น้อยนะคะ โปรตีนก็มี คาร์โบไฮเดรตใยอาหาร น้ำตาลโซเดียม มันมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B1 B2 แคลเซียม ไอโอดีน วิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผสมของมันก็เป็นพวกแป้งมันฝรั่ง แป้งสาลี มันเทศ น้ำมันปาล์มก็นิดหน่อย แคลเซียมก็มี แล้วก็เป็นพวกแบบว่า แต่งกลิ่นของมันก็เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ราคาของมันนะไม่แพงเลย ถูกมากๆ ราคาแค่5 บาทเอง ลูกค้าพึงพอใจแน่นอน เพราะว่ามันเป็นราคาที่ถูกมาก แบบเด็กๆก็ชอบกิน สถานที่จับจำหน่ายของมันก็มีทั่วไป พวกร้านโชห่วย พวกมินิมาร์ท เซเว่น โลตัส ห้างสรรพสินค้าต่างๆ คือมันมีทั่วไปอะมีเยอะอะ แบบว่าจะหาที่ซื้อสมมุติแบบอย่างเซเว่นอย่างเงี้ย มันมีทั่วประเทศไทยอะ เราลงไปอย่างเงี้ย อย่างหนูอยู่หอเงี้ย หนูลงไปข้างล่างก็เจอแล้วเซเว่นอยากจะหาซื้อมันหาซื้อง่ายมาก การโฆษณาของมันอะ ก็สังเกตเลยนะคะว่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อะแล้วแบบ จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ อาจารย์จะสังเกต ถ้าเกิดอาจารย์จะไปเปิดช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง Modern Nine TV อะไรเงี้ย อาจารย์สังเกตได้เลยว่าช่วงเวลา8โมงอะไรเงี้ย8โมงถึง ไม่เกินเที่ยงอะ มันจะมีการ์ตูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็น ช่วงพักโฆษณามันอะ สังเกตได้เลยว่าจะมีแคมปัสอยู่ เพราะว่าเหมือนแบบว่า แคมปัสเนี่ยมันจะตีโจทย์สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลย เพราะว่าโปรโมชั่นของมันดีมากสำหรับเด็กนะคะ มีของแถมอะเป็นพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ย อย่างห่อเนี้ยที่หนูซื้อมา มันเป็น การ์ดเลนสะท้อนพลังอะไรอย่างเงี้ย ปกติอะแคมปัสเขาจะทำแบบว่าเป็นการ์ดอะไรเงี้ย แบบการ์ตูน ช่วงนี้การ์ตูนเรื่องนี้ดังอะไรอย่างเงี้ย แคมปัสเขาจะทำเป็นการ์ดของการ์ตูนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนช่วงเนี้ยอะไรการ์ตูนเรื่อง นักเตะแข้งสายฟ้าอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ดูหรอกแต่ว่า เด็กๆเขาคงจะรู้นะคะว่ามันแบบ การ์ตูนดีอะไรเงี้ยซื้อแคมปัสอะไรเงี้ยได้การ์ดอันนี้มาส่วนห่อเนี้ยแบบมันทำเป็นพิเศษเลยโปรโมชั่นของมันคือ ซื้อหนึ่งถุงเนี่ยแถมการ์ด2ใบก็คือตัวนี้ หนูแกะแอบแกะมาดูแล้วเดี๋ยวมันติดกัน โอ๊ย แป๊บนึงนะคะอาจารย์ แกะก่อน เนี่ย อาจารย์เห็นไหมคะว่ามันจะสะท้อนแสงเอ้ยมันจะสะท้อนได้แบบเขาทำแบบว่าเขาใช้แบบไอเดียเขาว่ามันเหมือนว่าเป็นหลักการตลาดของเขาแบบทำเพื่อแบบว่าเด็กๆโดยเฉพาะแต่ว่า หนูโตแล้วเนี่ยหนูอายุ20แล้วหนูก็กินได้มันก็อร่อยอะเพราะมันเป็นรสช็อกโกแลตอะ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามีแค่เฉพาะรสช็อกโกแลตนะคะตอนนี้เขาก็ทำเป็นรส แบบมันมีหลากหลายมากขึ้นนะตอนนี้มันทำเป็นรสสตรอเบอรี่ ถ้าแบบว่าเบื่อเบื่อแคมปัสรสช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำแบบว่า มากินรสสตรอเบอรี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เด็กๆอ่ะหนูถ้าหนูเป็นเด็กนะคะตอนเด็กๆอ่ะหนูซื้อพวกแบบว่า ซื้ออย่างเงี้ยแล้วมันมีของแถมอ่ะ เหมือนว่าอยากได้ของแถมอะไรเงี้ยซื้อขนมอย่างอื่นมันไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแบบอย่างขนมอื่นมันต้องแบบตัดซองไปแลกชิงโชคอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันเห็นได้ชัดเลยว่าซื้อนี่แบบติดกระหอมาเลยว่าเราได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้ของแถมมันมาเงี้ยแล้วเราก็มาเล่นสะสมกันอะไรเงี้ยมาแบบ แบบสมัย ประถมอะไรเงี้ยมาอวดเพื่อนๆแบบเราได้อันนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยแบบโชว์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าได้กินอันนี้ด้วย แบบขนมยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยแบบถุงละ10 บาท20 บาท มีแบบพวกมันฝรั่งทอดอ่ะ มีอยู่หน่อยเดียวนี่แคมปัสห่อนึงอ่ะ5 บาทมีเต็มเนี่ยอาจารย์ดูดิมีตั้งเยอะแล้วรูปทรงมันทำมาแบบน่ารักอะทิ้งไว้อะหนูเคยอะทิ้งไว้อะ20-30เป็นชั่วโมงอะมันยังกรอบเหมือนเดิมเพราะว่า มันกินแล้วมันเป็นขนมกรอบอร่อยรสช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูซื้อมันตอนนี้มันมีรสสตรอเบอรี่แต่หนูไม่ได้ซื้อมาซื้อแต่รสช็อกโกแลตมา การแบบถ้าเราอยากกินอะไรเงี้ยเราเดินไปอะไรเงี้ยมันหาง่ายแล้วเด็กๆก็ชอบตามร้านทั่วไปมีเยอะแยะ โอ้ยหกเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ ขอบคุณนะคะ